วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายศุภสิทธิ์ กอเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุมคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด หรือ คทช.จังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมพิทยาลงกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี มีนายสุภาพเกิดบุญ สหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี ในฐานะเลขานุการ และนายสมมาตรพุทธพิมพ์ ผู้ช่วยเลขานุการคณะทำงาน ชี้แจงรายละเอียดต่อที่ประชุม ซึ่งในการประชุมครั้งนี้มีหน่วยงานทั้งหมด สามสิบห้า หน่วยงาน ร่วมบูรณาการขับเคลื่อน การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน การพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้แก่เกษตรกรในพื้นที่ คทช.ของจังหวัดอุบลราชธานี จำนวน ห้า จุด ประกอบไปด้วยป่าสงวนแห่งชาติ สี่ จุด และนิคมสร้างตนเอง หนึ่ง จุด พร้อมรับทราบปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยงาน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อที่จะหารือถึงแนวทางการแก้ไขปัญหา และดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ต่อไป